นะครับการบวกแบบไม่มีการทดหมายความว่าอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายนะครับว่าการบวกก็คือการเอาจำนวนมารวมกันนับรวมกันนับเพิ่มนะครับทำให้มันมีมากขึ้นนะครับ ดังนั้นการบวก ก็จะเป็นการทำให้ค่าของมันเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้การบวกมี 2 แบบ ไม่มีการทดกับมีการทด เรามาดูการบวกแบบไม่มีการทดนะครับ การบวกแบบไม่มีการทดหมายความว่า ค่าในแต่ละหลักเมื่อบวกกันแล้ว ผลบวกในแต่ละหลัก ไม่เกิน 9 หรือมันเป็นเลขหลักเดียวนะครับ เลขหลักเดียวเราจะไม่มีการทด แต่ถ้าผลบวกออกมาได้ตั้งแต่ 2 หลัก เช่น 10 ขึ้นไป จะต้องมีการทดแบบนี้นะครับจำง่ายๆนะครับ คือไม่บวกไม่มีการทดหมายความว่าบวกแล้วได้เลขหลักเดียว นะครับ แต่ถ้าบวกมีการทดหมายความว่าบวกแล้วได้เลข 2 หลัก มาดูตัวอย่างนะครับ บวกแบบไม่มีการทด 5 กับ 2 รวมกันได้ 7ไม่มีการทดนะครับ เพราะได้เลขหลักเดียว 1 กับ 7 รวมกันได้ 8 ไม่มีการทดนะครับ 4 กับ 0 รวมกันได้ 4 6 กับ 3 รวมกันได้ 9 และ 1 ไม่มีตัวไหนรวมก็ได้เท่าเดิมนะครับ แบบนี้เรียกว่าการบวกแบบไม่มีการทดนะครับ